รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาอีกครั้งแล้วค่ะ พร้อมกับไม้ค้ำยันคู่ใจของหนู ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา หนูต้องมาสนิทกับไอ้ไม้ค้ำยันนี่ เพราะอุบัติเหตุทางรถเครื่อง หรือที่เรียกง่ายๆว่า มอไซค์ล้ม แต่แน่นอนว่าหนูไม่ปล่อยให้ปัญหานี้มันคาราคาซังกับหนูนานหรอกค่ะ วันนี้หนูเลยมาที่นี่ ที่วัด มาแก้ชง
สวัสดีครับน้อง ไหวไหม
พี่โอ้ยหน้าคุ้นมากเลยอะ
พอจำได้ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนูหนูมึนมากเลยอะพี่พี่พี่ชื่ออะไรนะคะ
<laughs> พี่เต๋อครับพี่เต๋อ
อ๋อพี่เต๋อพี่เต๋อที่
ทำหนัง
อ๋อ
พอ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 รู้จักไหมนะ <laughs> อะไรอย่างงี้
อ๋อคุณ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 ค่ะ
อ่ะ อ่าอ่าอ่า
ทำอะไรมาบ้างนะคะคุณ
<laughs> นั่นเรียกว่าไม่คุ้น
แบบมึนมาก
<laughs> นั่นเรียกว่าลืม
<laughs>
ก็เรา ก็ทำหนัง แบบ Mary is Happy Mary is Happy ทำสามหกทำ
ค่ะ อ๋อ อืม
เนี่ยมี The The Master เพิ่งฉายไปอะไรอย่างงี้ครับ
อืมดูมาหมดเลยที่บ้านนี่แบบโปสเตอร์แปะติดไปหมดเต็มไปหมดเลยอืมแต่ว่ามึนมากก็ขอทวนนิดนึงแบบว่าลืมหมดรู้สึกปีนี้ชงมากเลยแบบเข้าวัดซะหน่อยดีกว่าตอนนี้ก็ขาหักอยู่ก็เลยแบบซะหน่อย
อืม อ่า อ่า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  อ่า อะไรฮะโดนอะไร ฮะ
รถล้มค่ะตอนปีใหม่ก็เลยแบบ ซะหน่อยดีกว่าเพื่อแบบความเป็นสิริมงคลอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อืมเข้าวัดแบบทำบุญแก้ชงสักหน่อย
อ่า อ่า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 
อืม
ก็ ลองดูแต่ว่ามันก็เออแต่คนเดี๋ยวนี้มันก็แบบทำเขาเรียกอะไรแก้ชงมันก็เยอะนะ
ใช่เพราะว่ามันเหมือน อ่านมาในเน็ตด้วยความเชื่ออะไรเงี้ยเพื่อนบอกมาเฮ้ยแกชงเปล่ารถล้มอะไรเงี้ยความจริงแล้ว
อืมอืม
ล้มเอง
อ่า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 
<laughs> แต่ว่าแบบเพื่อความสบายใจ
อ่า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 
ซะหน่อยดีกว่าเลยทำบุญอะไรอย่างงี้พี่เต๋อเคยแบบ เข้ามาทำบุญเพราะว่าชงอะไรอย่างงี้ปะ
เรา <laughs> เราไม่เคยทำ
ไม่ไม่เคยทำบุญ
ไม่ไม่เคยทำจะเป็นแบบ แม่ไปทำให้อ่ะแล้วก็
อ๋อคนอื่นทำให้
แล้วแม่ก็จะรู้วันเดือนปีอะไรก็แล้วเขาก็ไปทำของเขาเองหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม คือเช็คให้เราเลยหมดเลย
ใช่ใช่แบบเหมือนเหมือนมีระบบ auto ทำให้นิดนึงแต่ว่า
อ๋ออืม
ถ้าเกิดแม่ไม่ทำให้เราคงไม่ได้ทำหรืออะไรเงี้ยคือ
อืม
เรา ไม่ถึงกับเชื่อขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะเรา
อืม
ถ้าหมายถึงว่าปีชงคือปีแบบ ซวยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วว่าคนเรามันก็ซวยทุกปีแหละ
อืม
มันไม่มีปีไหนที่เป็นแบบ
ดีหมด
ใช่มันก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรต่อให้ปีนั้นไม่ใช่ปีชงเรามันก็มีเรื่องซวยๆแต่เราดันอะไรไม่นับมันเท่านั้นเองแล้วว่าทุกปีมันก็มีเรื่องดีเรื่องไม่ดีฮะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าจะซวยก็ก็ก็เจอไปอ่ะก็ก็เรียนรู้ไปอะไรอย่างงี้มากกว่าอืมอืม
อืม อ๋อ อืม อืมคือไม่ต้องแบบไม่ได้คิดว่าแบบโอ้ต้องแก้ด้วยการทำบุญอะไรแบบนี้
เออก็ ก็ก็ใช้ชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าบางทีเรื่องไม่ดีมันก็เรียนรู้อะไรจากมันได้ใช่ใช่
อืม อืมก็สอนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนชาเลยอะตอนนี้รู้สึกแบบ
ได้เรียนรู้อะไร บ้าง
slow life มากเลยอะพี่ปกติเป็นคน
<laughs> slow life ของจริงใช่ไหม
สุดๆปกติเป็นคนแบบเร็วทุกอย่างวิ่งตอนนี้แค่จะเข้าห้องน้ำยังแบบวันไหนปวดมากๆนี่แบบ
อ่า เออ
ไม่ได้จำเร็วก็ไม่ได้อืมก็แบบแต่ว่าเพื่อความสบายใจเลยแบบเข้าวัดซะหน่อยอะไรแบบนี้อืม
เออ เอ้ย เออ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 จริงๆเราว่ามันก็ใครใครใครทำก็โอเคหมายถึงว่าเราไม่ถึงขั้นแบบ งมงายหรืออะไรอย่างเงี้ยเราว่าคือถ้าเกิดแบบถ้าทำแล้วสบายใจก็โอเคคือ
อืม อืม
เอาจริงคนเรามันก็ไม่ได้เข้มแข็งแข็งแรงขนาดนั้นมันก็ต้องมีทางใจ
อืม มีบ้าง
อะไรสักหน่อยเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมือนกันไงหมายถึงว่าสมมุติว่าแบบบางคนมาทำบุญเรารู้สึกมีกำลังใจในการใช้ชีวิตปีนั้นมากขึ้นอ่ะก็ว่าไปหรือบางคนแบบ
อืม
มีกำลังใจเพราะคิดถึงแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
คนเรามันก็ต้องหาอะไรยึดสักอย่างหนึ่งหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม
เออก็ถ้าเกิดทำในปริมาณที่พอเหมาะ
เออ
ไม่ คือบางคนทำจนแบบ
เยอะ
จนไปเลยไงเออจากจากรวยจนไปเลยอันนี้ชงของจริง
อ่าอ่า อืม อืม
ทำบุญเยอะไปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ก็แล้วแต่ก็ก็เลือกที่พอเหมาะกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าทำไมมันมันเอาจริงมันก็เป็นกิจกรรมที่มันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครอ่ะอืม
อืม อืมใช่อย่างพี่เต๋อแบบทำหนังอย่างเงี้ยคือต้องมีการบวงสรวงทุกครั้งว่ามันจำเป็นไหมคะว่าต้องมีการบวงสรวงก่อนถ่ายหรืออะไรเงี้ย
อืม คือบวงบ้างไม่บวงบ้าง
อืม
<laughs> คือบางทีก็ลืมอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางเรื่องอะก็ไม่ได้บวง
ค่ะ
คือบวงบางทีมันแบบอลังการมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีแบบทำหนังอินดี้มันไม่ได้มีตังค์อะไรขนาดนั้นก็เป็นแบบบางทีก็มีนิดๆหน่อยๆเช่นอ่ะอ่ะไปปล่อยปลาแบบโปรดิวเซอร์พาไปปล่อยปลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันจะไม่ใช่แบบคือเคยเห็นใช่ป่ะที่เขาบวงสรวงหนังอ่ะมันจะแบบมีพราหมณ์มาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อืม อลังการอืมค่ะ
อันอันนั้นจริงๆแล้วอาจอาจจะแพงมากอะไรเงี้ยก็แบบเราก็แบบไม่ได้นึกถึงอะไรเงี้ยเออก็เท่าที่แบบพอจะนึกทันอ่ะหมายถึงว่าสมมุติว่าถ้าตอนนั้นต้องไปออกกองแล้วมันด่วนมากหรืออะไรแบบรีบมากบางทีมันมัวแต่แบบพีโพก็ไม่ทันแล้วอะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
บวงสรวงเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยว
อืม
ไหว้ศาลพระภูมิแถวนั้นอะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรเงี้ยเออแต่บางบางเรื่องก็ไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ยเออซึ่งก็ก็แล้วแต่เรื่องมากกว่าหรืออะไรแบบเนี้ยเราคิดว่าบางทีมัน
อืม
คือบางทีหนังเรื่องนึงมันแบบลงทุนแบบสิบห้าล้านยี่สิบล้านเงี้ยแล้วมันก็เป็นขวัญกำลังใจแบบนึง
อ่า เหมือนแบบจะจะเป๋ไหมอะไรอย่างงี้
มันมัน ใช่ใช่มันมันเยอะนะหมายถึงว่าถ้าคิดเป็นตัวเงินจริงมันเออเออมันเหมือนกับเหมือนทำกิจการใหญ่อะ
อืมอืม อืม
ก็อาจจะต้องการกำลังใจมากเป็นพิเศษอะไรเงี้ยก็คือการจัดบวงสรวงมันก็เป็นแบบอันหนึ่งก็คือเป็นแบบนัดทุกคนมารวมกันหรืออะไรแบบนี้มาก็เหมือนกับ
อืม อืม
สัญญาร่วมกันว่าเราจะตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยถ้ามองในอีกแง่นึงก็คือเหมือนกับว่าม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 าเจอกันหรืออะไรแบบนี้เอออ่ะถ้ามองในแง่แถลงข่าวก็เหมือนเป็นแถลงข่าวไปด้วยว่าอ่ะเราจะเปิดกล้องหนังเรื่องนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม อืม อืม
บางครั้งบางครั้งเหมือนกับว่าเราเราทำหนังเรื่องนึงจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
ประสบการณ์ของเราด้วยหมายถึงว่าประสบการณ์ในการทำหรืออะไรแบบนี้เออ
อืมอืม
โอเคการไหว้อะไรก็อาจจะส่วนหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยก็ ไหว้ก็ได้ไม่ไหว้ก็ก็ตั้งใจทำมันก็น่าจะโอเคอะไรเงี้ยฮะอืม
อืม คือก็ทำตามแบบเหมือนเรา สะดวกแค่ไหนก็ทำแค่นั้นอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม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 อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีไปไปไปถ่ายบาง location ก็ลืม <laughs> ก็ลืมไหว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อืม อืม
มานึกได้ทีตอนโอเคครับเลิกกองแล้วแบบ
อืม
มานั่งบนรถตู้แล้วแบบเดี๋ยวนะเมื่อกี้มีใครไหว้อะไรปะวะอ๋อไม่มีก็กลับบ้านอะไรเงี้ย
อืม แล้วเคยมีแบบเหตุการณ์แบบไม่ไหวแล้วเจออะไรแบบนี้ปะ
มันจะมีแบบถ่ายถ่ายอยู่แล้วแบบมีเสียงแบบ
อืม อืม
อัดเข้ามาแล้วมัน
อืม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 
อะไรเงี้ย แล้วก็ ก็ไม่รู้อะมันก็อาจจะเป็นไวเลสพังก็ได้อะไรเงี้ยก็ยังพิสูจน์ถึงอะไรขนาดนั้นไม่ได้นะแต่ก็เราก็
อืม อืม อืม
วันหนึ่งมันอาจจะจริงก็ได้นะคือเราแค่คิดว่าสมมติเรื่องแบบจิตวิญญาณหรืออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็มองมันเป็นวิทย์อยู่ดีอะหมายถึงว่า
อ่าฮะ อืมอืม
วิทย์หมายถึงว่า คือวิทยาศาสตร์มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันพร้อมที่จะแบบ รอให้ทฤษฎีใหม่มาล้มได้ตลอดเวลาสมมุติว่าแต่ก่อนเราคิดว่าโลกแบน
อ่า ค่ะ อืม
มีวันหนึ่งไปพิสูจน์มาแล้วบอกว่ากลมอ่ะแบนก็ตกไปหรืออะไรเงี้ยมัน
อืม อืม
flexible ที่จะแบบเปลี่ยนได้ตลอดเวลาหรืออะไรแบบเนี้ยเราเลยมองว่า
อืม
วันหนึ่ง โอเคก็อาจจะมีวิญญาณจริงๆก็ได้ถ้าเกิดมีคนแบบนี่ไงเห็นไหมอะไรเงี้ย
อืม อ่าพิสูจน์ได้
เราก็ ถ้ามันพิสูจน์ได้แล้วมันมี system อะไรบางทีเราก็เราก็เชื่อนะ
อืม อืม
แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ เท่าเท่าที่เรามองเห็นนะเอาเอาเท่าที่เราเชื่อเท่าที่เราอ่านมาหรืออะไรอย่างงี้ก่อนแค่นั้นเองอืมอืมฮะ
อ่าฮะ อืม อืมก็เหมือนพี่เต๋อความจริงก็ไม่ได้เป็นคนเชื่อแบบสิ่งที่แบบยังพิสูจน์ไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะจริงๆแล้ว
อืม
ก็ความจริงชาก็เป็นคนอย่างนั้นนะแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
คือด้วยความที่แบบเราเป็นคนรุ่นใหม่ไงเกิดมาพร้อมเทคโนโลยี
อืมอืม
เยอะๆอะเราก็แบบไม่ได้ค่อยเชื่อสิ่งที่พ่อแม่เคยหลอกว่าแบบผีกระสือจะมากินตับอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
อ่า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 
เราก็ยังยังยังผูกกับแบบเหมือนคนไทยที่มีความเชื่ออย่างนี้มานานอะอย่างเช่นเพื่อนชาอะไรเงี้ยแบบ
อ่า
บางทีมันก็ไม่ได้เชื่อหรอกบางทีมันก็แบบด่าดูสมมุติมันดูรายการบลาบลาที่แบบเกี่ยวกับผีก็แบบ
อืม อืม
เฮ้ยเฟกนู่นนี่นั่นแต่แบบ
อืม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 
เอาละว่างๆแม่งเข้าเด็กดีดูดวงอย่างเงี้ย
อ่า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 
เรานั่งอ่านแบบนิสัยแบบคนเกิดกันยาจะเป็นคนอารมณ์ร้อนมึงตรงมาก
อ่า
เรามึงจะอ่านนิสัยตัวเองทำไมวะ <laughs> แล้วก็ต้องรู้นิสัยตัวเองอยู่แล้วแล้วจะไปบอกว่าตรงมากทำไมอะไรเงี้ยคือความจริงแล้ว
อ่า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  อ่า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 
เด็กเด็กไทยมันก็ยังยังมีความที่แบบติดกับสิ่งที่ผู้ใหญ่หรือสังคมเคยสอนมาเกี่ยวกับแบบความเชื่อหรืออะไรเงี้ยแบบ
อืม
การบนการอะไรเงี้ยมีมีครั้งหนึ่งเคยไปวัด แล้วชาก็แบบคือชามชามชาไม่ค่อยไหว้อะไรแบบเนี้ยแต่คือก็ไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม
เพื่อนก็จ่ายตังค์ไปแล้วร้อยหนึ่ง ซื้อมาถาดหนึ่งป้าก็กระซิบขอได้ข้อเดียวนะลูก
อ่า เออเออเออ
เพื่อนก็หันมามึงกูต้องเสียกี่พันวะวันนี้กูอยากได้เยอะว่ะอะไรเงี้ยแบบบางทีเราก็รู้สึกว่าเอ้ยโอ้โหร้อยร้อยละข้ออย่างนี้มัน
เออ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  ใช่ใช่
เออบางทีมันก็แบบไม่ make sense เนาะ
คือคือมันมันยิ่งเขาเรียกว่าอะไรวะ มันยิ่งถูกท้าทายมากขึ้นเมื่อไอความเชื่อนั้นมันถูกไปผูกกับ
อืม อืม
commercial หรือว่า
อืมอื ม
การค้านู่นนี่นี่นั่น
อืม
คือความที่มันแบบคลุมเครืออยู่แล้วมันพิสูจน์ไม่ได้อยู่แล้วมันพอมันเจออะไรพวกนี้มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
อืม
มันดูไม่ค่อยน่าเชื่อใช่ไหมจึงจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้แบบข่าวพระ
อ่ามันยิ่งงงๆเข้าไปใหญ่ อืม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 
พระรวย
อืม
กว่าเราแม่งเพียบเลยอะนึกออกป่ะซึ่ง
อืมอืม
ในทางหนึ่งเราชอบนะ
อืม
หมายถึงว่ามันอาจจะทำให้คน question กับสิ่งนี้มากขึ้น
อืม ทำให้แบบตังหงิดขึ้นมาแล้วก็อาจจะคิดอะไรอะไรอย่างงี้อืม
อืม ใช่ใช่คือเราไม่ได้บอกว่าพระแบบแย่หมดพระดีๆแล้วว่าก็มีอะฮะแบบพระชุมชนหรือบางเขาก็ดูแลชุมชนจริงๆแต่ว่าหลายๆอันมันก็แบบไม่ใช่แบบนั้นแล้วว่ามันมัน
อืม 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 อืมอืม
ขายธูปเทียนแพ็ค
อ่าอ่า
แพ็กเกจทำบุญ
อืม
แบบอีกนิดเดียวมีชุด Happy Meal แล้ว Happy Meal แบบทำอันนี้ได้ขึ้นสวรรค์หรือว่าทำอันนี้แล้วแบบ
<laughs> เออ
แก้ทุกโรคปัดภัยหรืออะไรแบบเนี้ยเออก็เลยรู้สึกว่า
อืม อืม
มีอะไรแบบข่าวพวกนี้เยอะๆก็ดีจะได้แบบ
อืมเผื่อ
ตั้งคำถามกับมันมากขึ้นหรืออะไรแบบเนี้ยอืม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 
อ่า ตอนนั้นชาเคยฝึกงาน ที่ค่ายเพลงค่ายหนึ่งแล้วทีนี้เหมือนเคยแบบเคยไปบ่นกับพี่คนหนึ่งว่าช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีดวงตกอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม
พี่แกเอาไอ้นี่มาแปะเป็นเหมือน ตารางแต่ละวันว่าให้ใส่เสื้อสีอะไรแปะเลยหน้าเฟซแล้วก็บอกว่าเนี่ยพี่ใส่ตามเนี้ยเวลาออกไปทำงาน
อ๋ออ่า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  อ่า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 
อย่างเงี้ยพี่เต๋อเคยมีป่ะว่าต้อง fix ว่าวันไหนทำอะไรเพื่อจะรู้สึกว่าแบบ
อ่า
มั่นใจขึ้นหรือแบบช่วยในเรื่องดวงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เราว่าเราสำหรับ <laughs> ไม่ไม่มีเลย <laughs> เราแบบอาจจะขี้เกียจด้วยมั้งต่อให้มีคนมาตั้งตารางเดี๋ยวเราก็ลืมก็เลยก็เลยแบบใส่ไปตามนั้นหรืออะไรแบบเนี้ยคือ
<laughs> อืม อืม อืม
ถ้าเชิงทำหนังเรารู้สึกว่าเออมันเราอาจจะคิดแบบวิทวิทหน่อยมันก็ประสบการณ์หมายถึงว่าสำหรับเราเวลามันเกิดเรื่องแย่ๆขึ้นเราพยายามจะหาแบบเหตุผลว่ามันเกิดจากอะไรอ่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะหาได้นะเป็นแบบ
อืม อืม อืมอืม
อ๋อเพราะว่าวันนั้นไม่โทรไปบอกเขานี้ไง
อืม
เขาก็เลยไม่รู้ก็เลยไม่มีของนี้อยู่ในกองหรืออะไรแบบนี้มากกว่าอะไรเงี้ยเออมันก็จะ
อืม อืม
จริงๆไม่ได้มีความเขาเรียกไม่มีความเชื่อหรืออะไร
อืม
มากมายขนาดนั้นโอเคมันสมมุติว่าออกกองก่อนจะเริ่มถ่ายก็ยกมือไหว้สถานที่ทีนึงอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม อืมอืม
ถ้าเกิดมันเกิดเหตุอะไรขึ้นน่ะก็จะพยายามแบบ แก้ไขปัญหาด้วยด้วยเหตุและผลนะตอนนั้นหรืออะไรแบบนี้มากกว่าอะไรเงี้ยเอาจริงพูดถึงชีวิตกว้างๆเราว่าทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราถ้าเกิดคิดเป็นใสๆหน่อยมันก็คือ
อืม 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 อืม
มันมีเหตุผลในการเกิดของมันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนกับว่า
อืม
สมมติเหตุการณ์จมน้ำในสระก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอีกสี่ปีข้างหน้ามึงอาจจะเรือล่มก็ได้นะแต่ว่า
อืม อื มอืม
วันนั้นจมน้ำเพื่อให้อ๋อต้องเรียนว่ายน้ำว่ะอะไรเงี้ยแล้วพอไปถึงเหตุการณ์นั้น
อืม เออ
ก็จะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรืออะไรเงี้ยบางทีอันนี้มันก็อาจจะดูพิสูจน์อะไรไม่ได้เหมือนกันแหละแต่หมายถึงว่าเรารู้สึกว่ามันก็
อืมอืม อืม
ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ว่าดีหรือไม่ดีอ่ะมันคงจะมีเหตุผลหรืออะไรสักอย่างอยู่มั้งอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อืม
เออหรือว่ามันก็ทำให้เราอย่างที่ว่าต่อให้มันไม่มีเหตุผลอ่ะมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้
อืม
อะไรสักอย่างมั้ง
ได้ฝึกได้อะไรตรงนั้นได้แบบแก้ปัญหาตรงนั้นไปเหมือนแบบตอนชารถล้ม
มันก็โตขึ้น ใช่ อืม
เพื่อนพยายามจะปลอบใจเฮ้ยนี่ดีแล้วมันเป็นการสะเดาะเคราะห์ดีกว่าเจอเคราะห์หนักกว่านี้แบบนี่กูยังไม่หนักอีกเหรอกูจะไปเจออะไรอีก
<laughs> อ่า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 
จะสะเดาะอะไรนี่ก็เคราะห์กูไงอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีเราก็คิดว่าแบบอืมเราถูกปลูกฝังกันมาจนแบบพูดติดปากดีกว่าเจอหนักกว่านี้แบบหนักแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าอ่าอ่า เออ เออแต่สมมุติเงี้ยถ้าเกิดน้องรถลมเราว่า รอบหน้าหน้าถัดไปเราว่าน้องจะขับ
อืม ใช่ใช่ความจริงวันนั้นก็แอบแวนนิดนึงอะแอบเฟี้ยวฟ้าว
อย่างโคตรระวังเลยอะ
<laughs> ก็เลยล้มก็แบบรู้ตัวแล้ววันนั้นแต่ทำเป็นโทษแบบเฮ้ยดวงไม่ดีว่ะ
<laughs> เออเออเออ เออเออ
เขินอายไงตัวเองล้มเอง <laughs> ประมาณนั้น
เคยได้เคยได้ เราขับดีนะอะไรเงี้ยแต่ว่าอะไรเงี้ย
เออ ถนนมันโอ้โหเออ
ลมมันลมเพลมพัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออเออ
ประมาณนั้น
คิดได้ไงที่ปลอมเป็นคนใช้ติดหนวดตัดผมแล้วนึกว่ากูดูไม่ออกไม่มีอะไรให้ลุ้น
อย่างความเชื่อบางอัน ที่จะแบบ ถามว่าตลกไหมก็ก็ความจริงตอนฟังฟังแรกๆอาจจะไม่ตลกอย่างเช่นแบบว่าจิ้งจกทักห้ามออกจากบ้าน
อืม อืมอืมอืม
คือแต่ถ้าเรายิ่งมาคิดเหตุผลนะมันจะยิ่งตลกแบบทำไมอะ
ทำไมนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ทำไมจิ้งจกอะแล้วถ้าแม่ทักออกจากบ้านได้ไหมวันนี้ไม่ให้ออกแล้วลูกโอ๊ยแม่จิ้งจกยังไม่ทักเลยหนูออกแล้วกันอะไรอย่างงี้เหรอแบบทำไมต้องเป็นจิ้งจก
<laughs> แม่มีคุณค่าน้อยกว่าจิ้งจกใช่ไหม
<laughs> เออแบบทำไมต้องจิ้งจกอะไรอย่างเงี้ย
แม่ได้ยินนี่เสียใจนะเออ
อืมเคยพี่แบบเคยพี่พี่พี่เต๋อเคยคิดแบบว่าทำไมมันต้องอันนั้นอันนี้อะไรอย่างงี้ไหมหรือมีอันไหนที่คิดว่าตลกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ มัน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 อาจจะ มันอาจจะดู make sense ในแบบ
อืม
สองร้อยปีที่แล้วหรือร้อยปีที่แล้วในสมัยกรุงศรีหรืออะไรเงี้ยมันแต่ว่าพอยุคนี้เรามีน้ำไฟ
อืม อืม อืม
หรือ พื้นที่รอบๆข้างนอกบ้านมันก็อาจจะไม่ได้ดูปริศนาหรือน่ากลัวขนาดนั้นหรืออะไรเงี้ยมันมันก็เป็นความเชื่อสืบๆกันมาหรืออะไรแบบเนี้ยเออแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะเกิดในยุค
อืม อืม อืม
หนึ่งเก้าแปดศูนย์ที่แบบ
<laughs>
มันมันมีทุกอย่างหมดแล้วหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็ไม่อาจจะโชคดีมากหมายถึงว่าที่บ้านเราก็ไม่ค่อยซีเรียสมากอะไรเงี้ยเออหรืออย่างสมมติ
อืมอืม อืม
ความเชื่อเรื่องเลขสวยเงี้ยเลขทะเบียนตอง สี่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 เก้าเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ย เราเห็นบางคันก็โดนชนนะ <laughs> ก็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 มีบ้างนะอะไรเงี้ยเออ แล้วประเด็นคือมันมันแพงด้วยนะอะไรเงี้ยเวลาต้องไปประมูลซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อ่ะก็แล้วแต่หมายถึงว่าก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ว่าเราแค่ไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้ขับเร็วขึ้นหรือหรือชนน้อยลงหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้อันนี้เราไม่รู้นะเราอาจจะผิดก็ได้อะไรเงี้ยเออแต่ว่าก็อันนี้ก็เป็นแบบความเชื่ออื่นๆที่ ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันหมายถึงว่า สมมติทะเบียนเก้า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 ใช้ได้เฉพาะประเทศไทยใช่ไหมเพราะว่าคำว่าเก้าแปลว่าเก้า เก้าอ่ะถ้าไปอยู่ อเมริกาจะเป็น nine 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 แล้ว nine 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 ของฝรั่งมันอาจจะเป็น six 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 เป็นแบบ ปีศาจ evil omen อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคือ บางทีมันมันไม่รู้ว่าจะใช้ system ไหนแล้ว system นี้มันใช้ได้ทั่วโลกหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ฝรั่งมาถ่ายหนังเมืองไทย ถ้าไหว้พระ ไม่ได้ขอเป็นภาษาไทยจะฟังกันรู้เรื่องไหมหรืออะไรเงี้ยคือบางทีจะเชื่อก็ได้แต่ว่าอยากรู้ system มันนิดนึงเป็นแบบ traffic มันเป็นยังไงในเรื่อง อะไรพวกนี้แบบ
แต่แต่ที่บ้านเราอ่ะจะเป็นเหมือนแม่แม่ชอบหลอกตอนเด็กๆเพราะเราซนอย่าเหยียบธรณีประตู ไปแล้วหลังบ้านหยิบข้าวแต่ข้าว <laughs> แล้วเหมือนมันมืดจะเหยียบแล้วอ่ะแล้วเหมือนคิดได้ก็เลยกระตุก
แล้วก็
ล้มหัวแตก
หนักกว่าเดิม
หัวแตกนะก็เลยแบบหลังจากนั้นแบบ แม่แม่ไม่ต้องแล้วหนูหนูใช้ชีวิตแบบของหนูโอเคดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แม่จะว่าเห็นไหมแค่คิดจะเหยียบก็ล้มแล้วเหยียบนี่แบบ มันจะหนักกว่านี้
นี่ฟาดคอนะลูก <laughs> นี่ฟาดคอ วันนี้
เออเราว่ามันก็ หลายๆอันที่มันอธิบายยากอย่างสมมุติว่าสมมุติไปไปงานศพอะไรเงี้ย บางทีเราก็จะแบบ สวดบาลี ฟังไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบมันมันก็จะแบบเหมือนเหมือนมันปล่อยมันก็ปล่อยผ่านไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนมีครั้งหนึ่งเราเคยไปเราจำวัดไม่ได้ละเหมือนเขาเขาสวดเป็นภาษาไทยอ่ะเขาเขาเหมือนเล่าให้ฟังหรืออะไรเงี้ยเกี่ยวกับแบบ อ่าความตายนะมันคาดเดาไม่ได้หรืออะไรแบบเนี้ยเออเราก็รู้สึกอ่าอย่างเงี้ยมันดู make sense ขึ้นโอเคมันคืออันอาจจะคล้ายๆการสวดเหมือนเดิมมาแหละแต่ว่าพอมัน พูดภาษาเรา มันก็มัน make sense คือศาสนาเราเราเราเชื่อในพระธรรมสุดอะหมายถึงว่า สำหรับเราแบบพระธรรมเหมือนถ้ายุคนี้มันคงเป็นคำคมอะ มัน เวลาเราแบบ ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็อ่านหนังสือ แบบ ท่านพุทธทาสภิกขุอะไรอย่างงี้บ้างนะแต่เราจะอ่านในแง่ที่ว่าบางทีเหมือนกับว่ามันมีปัญหาที่บางอย่างมันแก้ยากจังแล้วแบบไม่รู้แก้ไงอ่ะ แล้วพออ่านแล้วบางทีอ๋อจริงๆมันก็ง่ายๆนี่หว่าแค่แบบมึงก็วางเรื่องนี้ลงซะมึงสมมติของหายอย่างเงี้ย ของนี้มันก็ไม่ใช่ของมึงตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันหรือว่าวันนึงของนี้มันก็จะหายไป ถ้ามึงยังรู้สึกแบบยึดติดกับมันมึงก็จะเป็นทุกข์ อย่างเงี้ยมัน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 ศาสนาเหมือนกันนะแต่ว่าเราโยงเส้นแล้วมันแบบเออเออ make sense ว่ะจริงๆ
ยังสอนให้เข้าใจได้อะไรประมาณนี้ดีกว่าแบบเราแบบสวดภาษาอะไรโดยที่เราแบบไม่รู้เรื่องพูดออกไปโดยที่ไม่รู้อะไร
สำหรับเราพระพุทธศาสนาแม่งวิทย์มากอ่ะมันคือแบบ ถ้าคุณมีปัญหาวิธีแก้ สมมติอริยสัจสี่ก็กลับไปคิดดูว่าตอนแรกมันเกิดขึ้นได้ยังไงนู่นนี่นี่นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วจะมีทางแก้ยังไงมรรคสิบอะไรเงี้ยสมมตินะมันมันมันวิทย์มากมันคือการแก้ปัญหาง่ายๆในชีวิตประจำวันซึ่ง คนเรามันมีเรื่องปวดหัวทุกวันแหละฮะการที่แบบมันมีคำสอนหรือว่าคำชี้แนะหน่อยๆมันก็ช่วยได้ก็คือก็จากที่เขาแบบ ตรัสรู้แล้วบอกมาแล้วหรืออะไรแบบนี้ส่วนเราว่าอื่นๆน่ะมันเป็นแค่เครื่องระลึกถึงมากกว่าหมายถึงว่า ต่อพระพุทธรูปเลยสำหรับเรามันคือ เหมือนไปเรียนต่างประเทศแล้วมีรูปแม่อยู่ในกระเป๋าอะแล้วมันแบบเวลาเราเห็นรูปแม่เราจะรู้สึกว่าเขาอุตส่าห์แบบเสียค่าค่าเรียนมา
เตือนใจ
อะไรอย่างเงี้ยมึงมึงมึงอย่าเหลวไหลมากเราคล้ายๆกันเลยฮะเราว่ามันมันดูแล้วแบบ เออมึงมึงเป็นคนดีหน่อยก็ดีนะถึงรอบๆตัวมึงอาจจะฟอร์สให้มึงเป็นคนทำผิดบ้างแต่ว่ามึงอย่าลืมว่า ถ้ามึงทำถูกมันก็มันก็สบายใจสุดเหมือนเหมือนเราไม่โกหกเราก็สบายใจทันทีที่เราโกหกใครสักคนหนึ่ง เราก็ต้องมานั่งคิดว่า เขาจะจับได้หรือเปล่าวะเอ๊ะหรือกูกูต้องพูดอะไรให้มัน ไม่สามารถจับได้มันก็จะเริ่มเป็นทุกข์ หรือวันบางวันสมมุติเกิด เมาแล้วหลุดไปอ้าวก็ซวยอีกอะไรเงี้ยเออสุดท้ายมันก็เริ่มจากที่เราแบบพูดไม่จริงตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยเราว่ามันก็ มันมีไว้เตือนใจพวกนี้มากกว่าพิธีกรรมมันก็มีไว้แบบ สมมุติทำบุญตักบาตรก็แบบ เออมีเยอะให้คนอื่นบ้างอะไรเงี้ยเออเรามีบ้างเราทำบุญบ้างอะไรเงี้ยสมมติก็แต่ก็เราก็รู้สึกว่ามันคือการแบบซื้อ ของให้ให้คนรู้จักให้บ้างแต่ไม่ได้คิดว่านี่คือการเก็บแต้มเผื่อเป็นสแตมป์สะสมไปใช้ชาติหน้าแบบ บริทำบุญครบหนึ่งร้อยครั้งจะชาติหน้าจะมีรถหนึ่งคันอะไรเราก็ไม่ก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีหรือเปล่าด้วยซ้ำเราแต่เรารู้สึกว่ามีเยอะแบ่งให้คนอื่นบ้างก็ได้อะไรเงี้ยแค่นั้นเองก็กระจายรายได้สู่สังคมหรือกระจายแบบ แชร์แชร์กันบ้างในบางเรื่องอะไรเงี้ยฮะ
เหมือนบางทีคนก็ตีความผิดเนาะ
เออบางที หรือว่า เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเชื่อเพื่อเป็นกำลังใจส่วนตัวบ้างในปริมาณที่พอเหมาะเราโอเคเราก็ มันก็แล้วแต่คนนะต่อให้เราไม่โอเคมันก็แล้วแต่คน <laughs> มันก็แล้วแต่เขาเขาคนเรามีวิถีชีวิตหรือมีปัญหาที่ต่างกันบางคนอาจจะบอกว่าโหพี่ถ้าพี่ไม่เจอปัญหาหนักอย่างผมอ่ะพี่ ไม่คิดแบบผมหรอกหรือไม่พี่ไม่ไปไหว้พระแบบผมหรอกหรือบางทีเราก็จะเจอเคสแบบสมมุติว่า คือเข้าใจได้นะหมายถึงว่าเช่น สมมุติรักษาลูกไปมาทุกโรงพยาบาลแล้วไม่หายอย่างเงี้ย มันไม่เหลืออะไรแล้วอะมันก็ เออก็ไปไหว้พระหรือไปหามันก็จะเริ่มใสมากขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็
อืม อ่า
เราก็นั่งคิดว่าเออถ้าเป็นเรา เราก็สุดท้ายเราอาจจะทำอย่างนี้ก็ได้นะหมายถึงว่าถ้ามันไม่เหลืออะไรแล้วจริงก็ก็ไม่รู้บางอย่างคือคนเราก็ทำมันไม่
อืม อืม
make sense หรอกแต่มันด้วยสถานการณ์หรือสภาพจิตใจบางอย่างมันก็ทำให้เราได้ทำอะไรในในในแบบที่มันไม่
อืม
make ไม่ make sense บ้างอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้อย่างเงี้ยฮะอืม
อืม คุยกันมาเยอะแยะขนาดนี้แล้ว
ครับ
<laughs> เรื่องเรื่องที่แบบล้มที่ชงอะไรนี่เริ่มรู้สึกว่าแบบเออไม่ใช่ซวยแล้วแหละน่าน่าจะเป็นเพราะตัวเองอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ถ้าทำแล้วสบายใจก็โอเคก็เออก็
<laughs> ก็
นิดนึง
อาจจะต้องระวังมากขึ้นดีกว่าดีกว่าแบบทำบุญแล้วแบบโอ๊ยกลับไปแว้นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ ก็ฝึกฝึกหัดขี่มอไซค์อีกรอบหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ใช่
<laughs> ให้ดีขึ้นอะไรอย่างงี้แต่ว่าไหนๆมาวัดแล้วอ่ะ
ช้าลง อืม
จะได้ไม่แบบเสียน้ำมันค่ารถก็ เห็นแถวนี้มีหมูมีไก่อะไรเงี้ยอาจจะแบบแวะไปให้อาหารหรือเดินเล่นอย่างน้อยให้อาหารมันก็ยังดูแบบมีประโยชน์ขึ้นบ้าง
เอออะไรอย่างงี้ เออเลี้ยงเลี้ยงดูเพื่อนเพื่อนร่วมโลกอะไรอย่างงี้เออ
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปเดินดูแถวนี้ดีกว่าค่ะ
ได้ครับ ไหวไหม
ในเมื่อหลายล้านปีที่แล้ว ก็ได้สร้างดวงจันทร์ให้เธอ ที่มอง อยู่บนฟ้า ในวันนี้เธอเกิดมาอยู่ท่ามกลางจักรวาล อยากจะขอให้ปีนขึ้นไปข้างบนพระจันทร์
ความจริงแล้วจะซวยหรือไม่ซวย ทั้งหมดมันคงอยู่ที่เราเองแหละค่ะ ที่หนูต้องมาสนิทกับไอ้ไม้ค้ำยันนี่ ก็เพราะหนูเด๋อเองแหละ คงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปีชงหรอกค่ะ
คิดได้ไงที่ปลอมเป็นคนใช้ติดหนวดตัดผมแล้วนึกว่ากูดูไม่ออกไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วในตอนจบสุดท้าย แม่งก็กำหมดมีสิ่งใดบ้าง ที่เป็นนิรันดร์เมื่อปัจจุบันของเราหรือความเงียบไม่มีความอึดอัดใดจะใกล้เคียงสุดท้าย แม่งก็พังหมดไม่มีอะไรไม่ไม่มีอะไรไม่สุดท้าย แม่งก็กล่าวว่ามีเพื่อนที่สุดท้ายก็กลาย